ทำไมพรบไม่จ่ายค่าซ่อมรถให้เราด้วย คลิปนี้มีคำตอบครับคำถามนี้นะครับก็ยังมีเข้ามาเกือบทุกวันครับ คุณพี่ท่านนี้นะครับ โทรมาปรึกษาอุดมศักดิ์ประกันภัยครับ โทรมาอย่างหัวเสียเลยครับ เขาบอกว่ารถเขาเนี่ยไปชนกับรถคนอื่น แล้วทำไมพรบเนี่ยไม่ยอมซ่อมรถให้เขา ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคุณพี่ท่านนี้เนี่ยแกไปอยู่ที่ไหนมาครับ แกไม่เคยดูคลิปของอุดมศักดิ์ประกันภัยบ้างเลยครับ ต้องตอบแบบนี้เลยนะครับ พรบเนี่ยก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ก็คือจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คนครับ ไม่ได้ซ่อมรถ ย้ำนะครับ ซ่อมคนครับ ไม่ซ่อมรถ ถ้าจะให้ซ่อมรถให้เรานะครับ ต้องทำประกันภาคสมัครใจครับ ก็คือประกันชั้น 1 2บวกหรือ3บวกนะครับ ตรงนี้นะครับถึงจะซ่อมรถให้เรา คุณพี่ท่านนี้นะครับ แกหัวเสียมากเลย รถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแต่เฉพาะรถยนต์นะครับ พรบเนี่ยครับ รัฐบาลครับบังคับให้รถทุกคันนะครับ ที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกเนี่ยต้องจัดทำพรบครับในการต่อภาษีที่ต้องบังคับให้ทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกนะครับ จะเสียชีวิตหรือจะบาดเจ็บนะครับ ทางบริษัทประกันครับก็จะรับผิดชอบตรงนี้แทนเรา ยกตัวอย่างนะครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ค่อยทำพรบกันครับ ทั้งที่ราคาพรบเนี่ยแค่300กว่าบาท ผมก็ไม่เข้าใจนะครับทำไมเขาถึงไม่ทำเขาไม่ห่วงครอบครัวห่วงตัวเองบ้างเลยหรือไง ตรงนี้นะครับผมก็อยากจะออกมารณรงค์เรื่องพรบนะครับว่ารถคันไหนนะครับที่ไม่ได้จัดทำพรบนะครับ ให้ไปทำหน่อยครับ ราคาไม่กี่ตังค์นะครับ มันคุ้มครองคุณได้นะครับ ในกรณีที่คุณบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อยนะครับ ก็เพื่อตัวคุณและครอบครัวของคุณครับ ด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัยศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยแชร์ออกไปครับ ถ้าคุณมีคำถามหรือมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคุณ